สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องกิจดา
สวัสดีครับ
Channel นะครับอยู่กับผมบ่าวแตงโมนะครับ
ครับผม อยู่กับเบากอบวันว่างคือเก่าครับ
วันนี้เขาได้เมนูยังพอ
วันนี้เมนูสามหอยครับผมเมนูสามหอย
อื มมีหอยยังเนี่ยครับมีหอยยังแน่
มีหอยแมลงภู่หอยแครงและก็หอยนางรมครับผม
อืมแล้วก็ผักแก้มนะครับผักแก้ม
ผักแก้มมีผักสลัดมีผักชี
อื
มีผักสะระแหน่มีหน่วยบักมะละขาดบ่ได้ครับนี่แล้วก็มียอดผักเกษตรครับนี่ยอดผักกระถินครับผม
ม อืม แล้วก็น้ำจิ้มคือเก่าครับผม
สูตรเด็ดเหมือนเดิมครับ
แล้วก็
อันนี้มีกระมีหอมเจียวครับนี่หอมเจียวแล้วก็นี่พริกเผาครับกินกับหอยเอ็น
อื ม
นางรมครับ
<coughs> นะ
เอาเอาให้
บ่บอกหลายครับเดี๋ยวผมขอลองสามหอยร่วมกันทีเดียวเลยนะครับ
<coughs> เอากิน
ก็ อันนี้เขาจะออกไงล่ะพ่อ
โอ้ย
ดูจุบเลยวะ
ดี
เอ
นั่นละ
อ
แต่แต่ว่ากระดูดตุ้มสิมันก็ได้อืม
เงี้ยครับมันจะได้รู้กันแต่ว่าผมอยากลองห่อสามอันยังพร้อมกันอ่ะ
เอาเนาะให้ให้ลองมึงก่อน
อืม
เป็นยังไง น้ำจิ้มสูตรเด็ด
อื
อืมนั่นแหละ
ม โห มีแต่สั้นครับหิวขอเราจังหวะนี้
<laughs> คำยังไง
อื
เออนั่นแหละ
ม อืม
เป็นไงสามหอย สุดป่ะ อ๋อพอต้องกินเบิ่งบ่เนี่ย พอลองหอยนางรมก่อนเนาะ หอยนางรมนี่มันต้องกินกับหอม หอมเจียวครับผมใส่หอมเจียวหน่อยนึงครับ
คืออะไรครับ
แล้วก็ พริกเผาหน่อยนึงครับ
อืม มันดีครับผม
อืม อืม
อืม
อืม
เสื้อพักขนาดครับพี่น้องมา
อืม
มาเลยครับเพื่อท่านได้กินเขาครับ
หอยแครงครับ อืม อืม
บรรยากาศน้ำเย็น อืม
อืม ดูดหอยครับแซ่บอืม เป็นไงหอยนางรม แซ่บไหมลองชิมมึงแม่ลอง
สุดยอดนะครับ
อืม
นี่ป่ะ
อืม จิ้มจิ้มกับพริกเผา
กินมาเลยจังแซ่บ
พริกเผา
นี่ป่ะครับ
อืม
อืม
ยอด
นี่ครับผม
อือหือ อืมผักสะระแหน่หอมหอมมึง ต้มเข้าไป ผักสะระแหน่ครับ
เดี๋ยวครับ
นี่ครับเนี่ย หอยนางรมครับนี่เอามือโรดน้องมือเนี่ยเนาะขอมือไป
อ
หน่อยพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม
ืม
แซ่บๆน้ำกันครับ อืม
ลองหอยแครงกันมา
อืมอืม
อืม อืม
อือหือ
ต้องแช่จังหน่อยครับค่าเล็กครับดูดบอก อื
อืม
ม
แซ่บครับ อืม
อืม
หอยแครงกับแซ่บลวกพอดีครับไม่ต้องให้มันสุกหลายครับ
อื
อืม
ม
เนี่ยผักกระถินนี่กินกับหอยนางรมสุดยอดเลยครับเนี่ย ขอมันคู่กันครับเนี่ย ขอมือเลยครับเนี่ย
สดๆมันเลยมันเนาะฮะ
อืมแซ่บครับ
มันดีครับผม
แซ่บเลย กินหอยพี่น้องเบิ้งมานี่ครับ
คนดูกัน ซอยคิดเมนูซอยกันไหนได้ครับผม เราอยากให้กินยังคอมเมนต์ได้ อืม
อืม ครับโอ้เบิ่นสองเลย
อืม
เบิ่นสองครับพี่น้อง
สอนสองครับผม
อืม
อืม ครับ หอยแครงผมต้องดึงออกสักน้อยครับ
นะ
อื
อือหื
ม
อ
สุดยอดครับผม
ต้มผัก
อืม
เอา พริกเผา
ต้มต้มตุ้มเขาพร้อมกันครับ
ใช่ว่า เข้ากัน อืม
อืม
หวานครับ
สามหอยสว่างครับ อืม
เป็นไงเมนูหอย แซ่บอีกแบบเนาะ
สุดยอดเลยครับแม่นฮะอืม อืม
โอ้ส่วนสาม
ซ้อนสาม
<laughs> บ่ได้เลยเนี่ย
นะตำรวจจับครับ
<laughs> ตำรวจจับอีกโอ้ เอา จ่าบ่จ่าบ่อยู่ จ่าติดภารกิจไปกรุงเทพครับ
อืม
อือหือ
อีกนานสักหน่อยครับ อืม
สุดยอด เมนูมันเนี่ยหอย กินครับหอมเจียวครับนี่หอมเจียว ตักใส่
ต้องหาเบบีครับนี่ ยังไงเลย
ใส่กับพริกเผาครับ อ๋อ
อื
อือหือ
ม
สำหรับผู้ใดที่ได้ติดตามช่องกิษดานะครับผมติดตามนะครับผม ฝากช่องน้องไม้ครับ
เนี่ยครับผม
อืม กิษดาชาแนลครับ
ขึ้นดังกันทีเดียวครับผม
นะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันมันเนี่ย อือหื
อืม
อ
ดังกรุบๆนะครับ
อร่อยได้ทีเดียว
อืม
อยู่หอยมันต้องดูดเนี่ย
ดูจุดทีเดียวเลยบ่
ครับ
อืม
อืม อือหือ
บรรยากาศ หอยตอนเย็นครับผม
ครับบรรยากาศคือเก่าครับอยู่ทุ่งนา
นี่ครับ
อืมอืม
อืม
อื มครับ อืมสุดยอด ครับ สามหอยนี่แม็ก
อืม
โม่มักอันไหนมัก
นี่เลยครับ
เนี่ยหอยหอยนางรม
หอยนางรมครับผม
มือหอยนางรม หอยแมงภูโอ้จำหอยบ่ถึงระบาดนี่
เฮ้ ปีน
<laughs> พี่น้อง <laughs> จำหอยบ่ได้ครับเมาหอยเราบ่ได้โอ้ยทำตาถามมือซื้อจำหอยบ่ได้บ่นี่ โอ้ยตายตาย ครับหอยนางหอยนางรมครับ โอ้เพราะว่าหอยนางรมมันแซ่บ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยถือกับหอยอันนี้ครับปานไหนครับผม ก็เลยไม่ค่อยแบบอยากกินปานไหนครับผม
อืม
เพราะว่ามันเคยละทีนึงครับผมตอนไปทะเล
อืม
มันก็เลย
จำได้จำได้
ผิดพลาดทางเทคโนโลยีเลย
ขึ้นทางด่วนจำ
นะครับ บ่ไหวเดียวตอนนั้น กินหอยนี่ครับเนี่ย
หาหมองลงก็บ่ได้บ่เนี่ยขึ้นทางด่วนเนาะ
แม่นนะครับ
อืม มันมีห้องน้ำเนี่ยครับ ทางด่วนเนาะ
แม่
อืม กว่าสิฮอด
เกือบตาย
มื้อนั้นได้มื้อนั้นได้เขาคลินิกเลยเนาะ
เขาคลินิกเลยครับผม
หมอก็ถามว่าเป็นไรมา กินหอยเพิ่นว่า
กินหอยอ้วกครับผม โอ้โหหัวหัวหลอดนะครับ ไม่ไหวเลย
อืม จุดนี้
แล้วท้ายหมอบอกว่าอาหารเป็นพิษครับ
อืม
หมูว่าเป็นเพราะหอยด้วยว่าน้ำจิ้มนะมัน
คิดพ่อคิดว่ามันเป็นน้ำน้ำจิ้มป่ะ อ๋อเขาก็ไป
เนี่ยครับมันกินหลายอย่างครับ
กินหลายอย่างพร้อมกุ้งเผาอย่างนี้
นะ
อืม มาละ
เอาหอยแครงผมต้องออกกันมาค้อนดุน อืม
ครับ
ชิวๆไปเลยครับมัน
ชิวๆครับมือโอ้บรรยากาศดีก็ เกียดเริ่มห้อง
มาครับ
เกียดนะ
จังหวะกระดาษเส้นเบ็ดแล้วครับเนี่ยห้างพี่
ขอบคุณขอบใจสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับเด้อ
นี่ครับ
ติดตามครับ ช่องกิจดาชาแนล ครับ
ช่องนี้กินอย่างเดียวครับ
อืมวันว่างๆครับพี่น้องไปเที่ยวนั้นเที่ยวนี้เนี่ยแล้ว
มีแผนว่าสิไปเที่ยวไซบ่ช่วงนี้
แล้วเขาพาไปกินกาแฟน้าเสียก
เนี่ยครับ สวย
เพราะว่าเขาว่าร้านกาแฟนี่มัน ก็ เขาว่าบรรยากาศมันดี
เนี่ยครับ มองไหนบรรยากาศดีๆก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ
บอมันบ่ไก่นะมันอยู่แถวๆละแวกนาดูนเนาะมันก็ไปได้ครับมันบ่ไก่มันก็ บ้านเฮามันก็บ่เท่าใดครับโควิด ก็ขอเป็น กำลังใจให้ พี่ให้น้องสู่โควิดอยู่กรุงเทพทุกคนนะครับเด้อให้มันผ่านพ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้ไปทำมาหากินเลยนะ
ข้างหัว
ขอเวลาอีกไม่นานคุณว่าเดี๋ยวก็สิรอดพ้นไปได้ครับ
ครับบัดนี้
อืม เอาละ เสียเพิ่น
ไม่เกี่ยวนะครับ
กินครับ ขันมาตายกันยังหายใจอยู่ครับสู้ๆครับทุกคนครับ
มืดกับค่ำเท่านั้นนะครับ
อืม
เนี่ย
เศร้ากว่าแจ้ง ทำนั่นแหละครับ อ่ะ กินเอาไป กินหอยวันนี้กินหอย กินหอย
หอยแครงหน่อยครับ ฟองว่าไปยังเลือกเข้าขวม
โม่รู้
อืมหอยแครงเลย
โอ้ พลาดเลยดอก พลาดพลาด
อืม มันดีครับหอยนี่
ให้ถึงแซ่บเนาะแห้งหวานไหมหอยแครงครับ แล้ว พอกินครับ
มือหลังลองตำหอยแครงสิเนาะ
ตามไหมเนาะ หอยแครงกุ้งสดไปซะเนาะ
อืม โอ้ ก็จะหาเจอครับ เป็นยังไงเต็มหมด สึกขี้มูกความแล้วครับประมาณนี้ระวังนะพี่น้อง สบายสบาย
อ่ะ หอยนางรม กินกับหอมเจียวครับ แล้วก็บักพริกเผา
โอ้สามอย่างรวมมิตร
ตามด้วยหมักมะระ
กรุบ อืม
แซ่บ
แบบนี้ครับทั้งวันอากาศมันแบบได้นะครับ
อืม
คือทั้งกระแสครับ
แดดบ่ฮ้อนเพราะว่ามันลงแล้ว
งาน
บรรยากาศยามแลงเนาะ
เว้นเริ่มลงแล้วครับช่วงนี้ สำหรับเพื่อนครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้เราด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ
สวัสดีครับ
It isn't fair now, tell me, do you care? And if the world starts moving tonight, would you be there? I've been downtown driving through lights, girl, do you care? And your words been taking my life, it isn't fair. It isn't fair now, tell me, do you care now? I know you like to ride round and roll one. She like to whip and act like she own.